ส้มตำอาหารเย็นค่ะทุกคน มีผักชี มีมะระนะคะ มะระขี้นก แล้วก็มีขนมจีน แล้วก็มีไก่ค่ะทุกคน ไก่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว <laughs> ไก่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ มาอุ่นเนาะค่ะ โอ้ย สีสันน่าทานมาก
And that person there in the comment section, once we've got your name, we'll pin it.
มาอีกแล้วค่ะทุกคน มันคืออะไร โอ้
Because we're filming this today, but we didn't.
มาอีกแล้ว เสียเงินอีกแล้ว เขาบอกว่าหมดแล้ว พอแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ ว้าว อะไรคะ เอ้ย My shoes นี่หว่า Why it look so big?
And it may appear different on yours, but whatever is on our computer will be the winner. So I'll also pin it at the top of the comment section who the winner is.
ไหนเดี๋ยวลองสิ
You are the winner.
แฟนซื้อรองเท้าให้ค่ะทุกคน เดี๋ยวลองดูก่อน
Oh, no, it doesn't.
แฟนบ่อยู่ค่ะ Wilaiguy ก็เลยมานั่งในห้องนั่งเล่น ปวดหลังค่ะทุกคน คันนั่งในเก้าอี้ที่ว่าแข็งๆ แหน่จักหน่อย Wilaiguy จะรู้สึกปวดแอวปวดหลัง เพราะว่าหลังจากที่ Wilaiguy ทำงานมาหนักๆ ที่ Wilaiguy เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ งานทำความสะอาดมันจะเป็นงานที่หนัก หนักแน่ค่ะทุกคนที่ Wilaiguy เฮ็ด เว้าถึงว่าบางคนเขาจะเฮ็ดงานจริงจังคือ Wilaiguy บ่ เขาก็บ่ได้เฮ็ดนะคะ แต่ Wilaiguy จริงจังมากจังซี้นะคะ ก็เลยจะปวดแอวปวดหลัง แถม Wilaiguy กลับบ้านไปประมาณ 1 เดือนเนาะค่ะ เดี๋ยว Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟัง Wilaiguy กลับไปบ้านประมาณ 1 เดือน Wilaiguy คิดว่า เออ ก็โอเคแหละ เด็กน้อยพนักงานก็เฮ็ดกันอยู่ประมาณ 3-4 คนได้ ก็สลับปรับเปลี่ยนกันไป สลับกันไปจังซี้นะคะ บางมื้อก็เฮ็ดกันสองสามคนประมาณนี้แหละ Wilaiguy ก็บ่ค่อยได้รู้ เพราะว่า Wilaiguy คิดว่า Wilaiguy จะบ่ค่อยอยากใส่ใจปานใด Wilaiguy ไปพักผ่อน ไปเที่ยวจังซี้ ไปพักผ่อนกับครอบครัว Wilaiguy ก็บ่อยากเอาเรื่องงานมาเครียดจังซี้ แล้วการที่ว่าไปเที่ยวเนาะค่ะ มันม่วน มันรู้สึกว่ามันปลดปล่อย แถมเฮาบ่ได้เจอครอบครัวมาดนเนาะ การที่ว่าเฮาไปเจอครอบครัว มันเป็นอีหยังที่มีความสุข มีความสุขมากในการที่ว่าแต่ละมื้อก็บ่ได้มีหยังพิเศษ เฮาก็เฮ็ดกับของกับข้าวกินกัน แล้วครอบครัว Wilaiguy ก็จะเป็นครอบครัวที่ว่า อยู่นำกันนะคะครอบครัวอยู่นำกันจะบ่ได้ว่าจะแยกย้ายกันไปเนาะคือแม่พ่อน้องเอื้อยก็อยู่นำกันลูกหลานก็อยู่นำกันแล้วทีนี้ Wilaiguy ก็ได้ถ่ายลงให้หลายๆคนเบิ่งว่า สภาพการเป็นอยู่ที่ว่าพ่อแม่ก่อน Wilaiguy จะย้ายมาอยู่กลางบ้านที่ว่า Wilaiguy ไปซอยทำบ้านน่ะ เพิ่นอยู่กันแบบใดจะอยู่ป่าไร่กันแบบใดแต่ก่อนหน้านั้นนะคะ Wilaiguy จะมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะว่าก่อนหน้านั้นสถานที่ที่ว่า Wilaiguy สร้างบ้านไปซอยแม่เฮ็ดเฮือนที่ว่า Wilaiguy ลงก่อนคลิปก่อนๆที่ Wilaiguy มาลงให้เบิ่งแต่กี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ มันแต่กี้ก็จะเป็นบ้านที่ว่า สองชั้นจั่งซี้นะคะเป็นบ้านที่ว่า Wilaiguy ซื้อต่อจากคนอื่นเขาแต่ว่าลักษณะของบ้านก็จะโอเคแต่ว่าน้ำจะท่วม Wilaiguy ก็เลยคิดว่าโอ้ยเดี๋ยว Wilaiguy จะเฮ็ดบ้านสร้างบ้านหลังใหม่ทับบ้านหลังเก่า Wilaiguy ก็เลย รื้อออกพอรื้อออกแล้วก็หลังจากนั้น Wilaiguy ก็บ่มีเงินมาเฮ็ดจั่งซี้นะคะก็เลยปล่อยไปเป็นระยะเวลาที่โดนหลายปีเป็น10ปี20กว่าปีประมาณนั้นแหละค่ะที่ว่า Wilaiguy ก็บ่ได้มีเงินไป ต่อเติมไปเฮ็ดใหม่เนาะค่ะก็เลยถิ้มไว้จั่งซั้น หลังจากนั้นก็เลย ดินอยู่ตรงนั้นก็เลยเป็นที่ว่างเปล่าค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังแม่กับพ่อแล้วก็ครอบครัวก็พากันไปอยู่ไร่ที่ Wilaiguy ได้ถ่ายพากันเบิ่งว่าไร่ที่ Wilaiguy ไปเรียนขับรถแล้วก็ไป ถ่ายผักถ่ายต้นบักหุ่งให้เบิ่งจั่งซี้นะคะก็นั่นแหละที่พ่อแม่ Wilaiguy อยู่ปัจจุบันเพิ่นก็ยังพากันไปนอนไปหยังนะคะก็บ่แม่นว่าสิบ่ไปนอนบางเทื่อเพิ่นก็เข้ามานอนอยู่ในบ้านหลังใหม่บางเทื่อเพิ่นก็ไปนอนอยู่หั้นแต่ในตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่หั้นอยู่จั่งซี้นะคะอยู่ในป่าไร่ที่ Wilaiguy ถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะเว้าถึงว่า พอหลังจากนั้นกลับมาแล้ว Wilaiguy ก็ได้ไปเฮ็ดงาน2มื้อเนาะค่ะ แถม ตลอดระยะเวลา1เดือนที่ Wilaiguy อยู่ Wilaiguy บ่ได้ป่วย Wilaiguy บ่ได้ไข้นะคะ Wilaiguy ก็สามีก็ป่วยปวดหลังแล้วก็เป็น โดนแดดเผาแน่สารพัดค่ะ หลังจากเพิ่นเป็นก็ลูกสาวเป็นลูกสาวอาหารเป็นพิษค่ะทุกคนจากการที่ว่าเฮากินอาหารข้างทาง Wilaiguy ก็พาลูกสาวไปซื้อก็บ่ได้มีปัญหาเดะแต่เฮาก็เบิ่งอยู่ว่าเฮาควรจะเลือกซื้อตรงใดจั่งซี้นะคะก็บ่ได้ว่าจะซื้อทั่วไปเฮาก็รู้อยู่ว่าท้องไส้เพิ่นบ่ค่อยดี แต่ว่าก็มีอยู่ร้านหนึ่งแต่ Wilaiguy ก็บ่ได้โทษเพราะว่าบ่ได้ฟันธงว่าเฮาไปกินอยู่ไสกันแน่แต่เบิ่งๆแล้วก็คือไปซื้ออาหาร อยู่ในร้านอาหารแล้วทีนี้เพิ่นพอกลางคืนมาเพิ่นก็ อ้วกจั่งซี้นะคะเพิ่นก็อ้วกแต่ว่าบ่ทันได้มีอาการเข้าห้องน้ำจั่งซี้นะคะอาการของเพิ่นก็อ้วกประมาณหลายรอบ Wilaiguy ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพาลูกสาวไปหาหมอดีกว่าเพราะว่าปล่อยไว้จั่งซี้อยู่บ้านนี่คืออยู่นี่นี่เฮาก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นอาการของไข้ปกติของเพิ่นมันบ่เป็นหยังแต่พอเปลี่ยนจากสถานการณ์จากตรงนั้นมาตรงนี้มันผิดถิ่นจั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็บ่อยากที่สิปล่อยไว้ดนเพื่อว่าเพิ่นจะเป็นอย่างอื่นจั่งซี้นะคะ ก็เลยพาเพิ่นไปหาหมอก็ไปใส่น้ำเกลือเพิ่นก็อาการดีขึ้นคุณหมอก็ว่าพอตรวจเบิ่งแล้วคุณหมอบอกว่าน่าจะอาหารเป็นพิษเพราะว่าพอตรวจเบิ่งท้องเพิ่นแล้วมันเป็นปั่นป่วนจั่งใดดอกคุณหมอเพิ่นว่าก็เลยว่าเออโอเคใส่น้ำเกลือเพื่อที่ให้เพิ่นมีอาการดีขึ้นก็เลยเออโอเคหลังจากหันมาได้2มื้อลูกชายก็ป่วยคล้ายๆกันค่ะก็เข้าโรงพยาบาลคือกันเข้าโรงพยาบาล Wilaiguyพาไปโรงพยาบาลกลางดึกกลางดื่นเลยค่ะทุกคน ก็พาไปโรงพยาบาลแล้วก็หมอก็ฉีดยงฉีดยาให้คุณหมอเพิ่นก็ถามว่าเอออยากนอนอยู่โรงพยาบาลบ่แล้วในอำเภอกันทรลักษ์ที่ Wilaiguyอยู่ โรงพยาบาลเอกชนจะบ่มีนะคะก็จะมีคลินิกคลินิกนี่จะมีหลายที่แต่ว่าโรงพยาบาลจะมีอยู่โรงพยาบาลรัฐบาลอยู่หม้องเดียวจั่งซี้นะคะก็บ่มีโรงพยาบาลเอกชนก็มีโรงพยาบาลรัฐบาลอยู่หม้องเดียวแล้ว Wilaiguyก็ได้พาลูก ไป กลางคืนที่ว่าไปรัฐบาลอย่างเดียวเพราะคลินิกเขาก็จะปิดเนาะค่ะ และทีนี้ก็พอตรวจพอหยังฉีดยาเรียบร้อยคุณหมอเพิ่นก็เลยว่าอยากนอนโรงพยาบาลบ่คืนหนึ่งหรือว่าอยากจะกลับบ้าน Wilaiguyก็เลยบอกว่าเออถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่มีอาการร้ายแรงปานใด Wilaiguyก็อยากพาลูกชายกลับบ้านจั่งซี้นะคะเพราะว่าโรงพยาบาลรัฐบาลน่ะเราต้องดูแลกันเองบ่มีพยาบาลมาเบิ่งบ่มีแบบ หมอต้องมาคอยดูแลเราคือว่าฉีดยากลางคืนคือเราช่วยกันดูแลไผก็รู้เนาะค่ะว่าโรงพยาบาลรัฐบาลอยู่เมืองไทยจะเป็นแบบใดแตกต่างจากอยู่นี่มากค่ะโรงพยาบาลรัฐบาลอยู่นี่พอถึงเวลา เขาจะมีเวลาให้เยี่ยมนะคะเยี่ยม ญาติเยี่ยมผู้ป่วยก็จะมีเวลาตอนเช้าตอนเที่ยงตอนค่ำจั่งซี้ก็จะเป็นเวลาพอเราเยี่ยมพอครบกำหนดเวลาที่เราเยี่ยมเราก็ต้องกลับบ้านค่ะนี่มันก็เป็นข้อดีนะคะสำหรับคนที่ว่าถ้าสมมุติว่าบางเทื่อคนป่วยก็อาจจะคนข้างนอกก็อาจจะเอา ไข้เอาป่วยไปใส่คนป่วยให้เขาป่วยมากขึ้นหรือว่าคนที่ว่าปกติไปอยู่ใกล้คนป่วยเขาอาจจะป่วยได้ก็ประมาณนั้นเนาะค่ะ แต่ที่ Wilaiguyเคยเข้าโรงพยาบาลเขาก็ดูแลดีมากเลยค่ะรัฐบาลอยู่นี่เขาดูแลใส่ใจเขาดูแลเราตลอดมีเวลากินมีเวลา คือว่าเรานอนพักอย่างเดียว นอนพักอย่างเดียวพยายามย่างแหน่นู่นนี่นั่นนอกนั้นก็เขาก็ดูแลเราอย่างดีอย่างดีเลยนะคะแบบว่า มาคอยมาเบิ่งคอยมาสอบถามว่าเราเป็นจั่งใดแหน่นั่นแหละค่ะ จุดหนึ่งที่ว่าบางเทื่อ Wilaiguyอยู่ดนๆ Wilaiguyก็รู้สึกว่าเออ เวลาเราเบื่อเราเหงาเราคิดถึงครอบครัวทางเมืองไทยเราก็รู้สึกว่าโอ๊ย มันน่าเบื่อเนาะประเทศนี้ มันเฮ็ดเวลาเข้าใจความรู้สึกบ่คะว่าบางเทื่อที่เราซ้ำซากอยู่กับหม้องใดที่ซ้ำซากดนๆมันก็จะมีความรู้สึกเบื่อรู้สึกหน่ายรู้สึกว่าสิ่งนั้นจะบ่มีอิหยังดีปานใด ตรงกันข้ามค่ะ พอ Wilaiguy ได้กลับไปเมืองไทย Wilaiguy กลับมา Wilaiguy ก็เห็นข้อดีของประเทศนี้หลาย ทั้งที่ Wilaiguy ตอนที่ Wilaiguy อยู่ 4 ปี Wilaiguy บ่ได้กลับเมืองไทยเนาะ Wilaiguy ก็อยู่ซ้ำซาก มันก็เบื่อ มันก็คันอยากคุยกับหมู่กับหยัง เฮาก็ต้องคุยแต่ทางโทรศัพท์ คันอยากคุยกับครอบครัว เฮาก็คุยแต่โทรศัพท์ เห็นหน้ากันก็เห็นทางโทรศัพท์แบบนี้นะคะ มันก็เป็นอีหยังที่รู้สึกว่ามันเศร้านะคะ มันเศร้าประมาณนั้นแหละ หลายๆ คนที่อยู่ดนๆ คือ Wilaiguy ก็บางคนก็เป็น บางคนก็บ่เป็นเนาะ แล้วพอ Wilaiguy กลับมา Wilaiguy ก็ไปใช้ ว่าง่ายๆ ว่าใช้เงินแหละค่ะทุกคน ก็ใช้เงิน จับจ่ายเงินไปหลายหลาย แล้วทีนี้ก็ยังดีที่ Wilaiguy ยังมีเงินเหลือมาจั่งซี้นะคะ พอเวลาเฮาไป เฮาก็จ่ายนั่นจ่ายนี่สารพัดเนาะ คันไผไปเมืองไทยก็จะรู้ว่าการที่ว่าเฮาไปเมืองไทยมีแต่รายจ่ายทั้งนั้น แล้วพอกลับมาเฮารู้สึกว่า เออ อย่างน้อยเฮาก็มีงานเฮ็ด ถ้าบ่มีงานเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าสู่กันฟังว่าค่ะ ว่าการที่ว่า Wilaiguy ไปพบเจอญาติพี่น้อง เวลาเฮามานั่งเรื่องการ เวลาที่ละเฮามานั่งคุยกันเรื่องงานเรื่องการ มันเป็นจั่งใด มันความรู้สึกมันแตกต่างขนาดใด เฮาโชคดีขนาดใดที่เฮาได้มาอยู่ในประเทศนี้จั่งซี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ หลายคลิปแล้วบ่ได้เห็นหน้าเห็นตา แล้วบ่ได้มานั่งคุยกันจั่งซี้เนาะค่ะ ตอนนี้ Wilaiguy ก็ได้มีเวลาว่างหลายค่ะ โรงแรมก็ปิดอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้ ก็สิได้มานั่งคุยโสเหล่กันแบบนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย